สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนคือเก่าครับพี่น้องครับ พบพ้อกันในมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 7 เนาะครับเนาะ ของเดือนตุลาคม 2567 ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อครับ แนวทางของตัวเลขจากหลายสำนักหลายอาจารย์ แนวทางประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าๆ กับบ่าวกระโดนคือเก่าเหมือนเดิม ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับข้อมูลแนวทางก็อาจจะล่าช้าแหน่จักหน่อย ในคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 3 ครับพี่น้องครับ เป็น EP ที่ 3 ก็สิรวบรวมเอาแนวทางของตัวเลขแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์มาอัปเดตมาแบ่งปันพี่น้องได้รับชมในคลิปนี้คือเก่าเนาะครับเนาะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับ ข้อมูล ส่วนข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ก็สิมีแนวทางของอาจารย์สมชัย คล่องธนกิจ แนวทางของแอดพลายแก้ว ทิดหวย แอดปกเขียว แนวทางของแอดไต้ฟ้า แอดเทพ แอดประกอบ แอดนอหนูครับ แนวทางของหนุ่มสารคาม เลขดังคนบ้านสวาย แนวทางของลุงนิลครับ ลูกชินราช แอดชวโรด กับอีกจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับ อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับเนาะ ข้อมูลใบแรกครับพี่น้องครับ ข้อมูลใบแรกนี่สิเป็นแนวทางหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ของแอดนางฟ้าครับพี่น้องครับ เพิ่นให้มา 1 2 3 ครับพี่น้อง ทั้งหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยเนาะ ก็เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ เห็นเห็ดปวกตาบพี่น้อง เห็นเห็ดปวกตาบ เกิดหล้าแท้ละ ดอกใหญ่เติบอยู่เด้อนี่ บ่มีหมู่มันบ่นี่เนาะ ดอกใหญ่เติบอยู่ โพนนี่ออกหล้า โพนกอไผ่กอแรกพุ้น ทางเข้ามาพุ้น ตัวนั้นก็ได้กินเรื่อยอยู่ กอนั่น ส่วนข้อมูลใบนี้ครับพี่น้องครับ ข้อมูลใบนี้เป็นแนวทางวิ่งบนล่างมาหนึ่งหรือสองโตเนาะ ของแอดบุรพาไม่แพ้ อาจารย์เพิ่นให้ 703 ครับพี่น้องครับ ก็เบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ส่วนใบนี้แนวทางเลขสองโตตรงครับ สองโตตรง มี 16 2 63 64 6 56 66 76 86 96 ครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ตะเว็นขึ้นโผล่ปลายไม้แล้ว สวยมากกับฮ้อนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อากาศเย็นๆ ยามเช้าๆ ส่วนใบนี้สองตัวล่างครับ สองตัวล่างชุดเต็มเนาะครับเนาะ ของแอดกลมครับ ขออนุญาตพี่น้องบ่อ่านเด้อครับเด้อ แคปหน้าจอเซฟข้อมูลไว้ครับพี่น้อง ส่วนใบนี้ครับ ใบนี้แนวทางสองตัวบนครับ สองตัวบนของอาจารย์สุมาอี้ เพิ่นให้เด่น 7 รอง 1 ครับ ก็มี 71 73 70 เป็นตัวเด่นครับพี่น้อง ตัวรองก็มี 51 61 53 63 50 60 ไปเร็วแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ข้อมูลสองตัวบนครับของอาจารย์สุมาอี้ ส่วนชุดนี้ครับพี่น้อง สองตัวล่างของอาจารย์ชวโรจน์ เพิ่นให้มา 36 38 42 49 52 แล้วก็ 59 ครับพี่น้องครับ ส่วนใบนี้แนวทางสองตัวล่างของแอดกัปตันครับพี่น้อง อาจารย์เพิ่นว่า 10 หน่วยล่างชน 0 ก็มี 07 00 27 20 ครับพี่น้อง เซฟข้อมูลไว้เด้อครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้อง ส่วนใบนี้เพิ่นว่ามาครบล่างกันบน แนวทางของเณรแก้วครับ ข้อมูลของอาจารย์เพิ่นก็มี 98 96 94 90 86 84 80 64 60 แล้วก็ 40 ครับพี่น้อง ใบนี้แนวทางลูกชินราชครับ เพิ่นให้รูด 8 สามตัว 738 ครับ สองตัวก็มี 378 783 ส่วนใบนี้แนวทางของแอดการครับ แอดการเพิ่นให้เด่น 1 มี 16 11 66 เป็นชุดสองตัวครับ สามคู่ แล้วก็ชุดสามตัว 611 166 ก็เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ ส่วนใบนี้แนวทางของแอดคนเมืองครับ แอดคนเมืองนี่เพิ่นให้ 12 21 15 51 16 61 ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ใบนี้แนวทางของลุงนินครับพี่น้องครับ ลุงนิน ลุงนิน เพิ่นให้เด่น 2 กับ 5 ครับพี่น้อง ก็มี 572 715 915 ส่วน 2 ตัวก็มี 15 17 19 25 72 75 กันเบิ้ลครับ 55 77 ครับ ขอบคุณข้อมูลอาจารย์เนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางข้อมูลของลุงนินครับ ใบนี้แนวทางเลขดังคนบ้านสวายครับพี่น้อง เห็นชัดบ่เนาะนี่เนาะ ชุด 3 ตัวข้อมูลก็ตามนี้เด้อครับเด้อ ขออนุญาตบ่อ่านเนาะ ส่วน 2 ตัวครับพี่น้อง 2 ตัวก็มี 31 51 61 71 38 58 68 78 ครับพี่น้องครับ ส่วนใบนี้แนวทางของอาจารย์หนุ่มสารคามครับพี่น้อง เพิ่นว่าสูตรร้อยมาลัย เป็นชุด 2 ตัวบนล่างครับ เพิ่นให้เด่น 9 ครับพี่น้อง เด่น 9 กับ 0 เน้น 9 มี 93 94 95 สามคู่สามหางนำกันแขนๆ พี่น้อง มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ขอบคุณข้อมูลอาจารย์หลายๆ ครับ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ไปต่อกันที่แนวทางของแอดต่อครับ แอดต่อนี่เพิ่นให้เด่น 3 กับ 2 สองตัวครับ 39 36 29 26 แล้วก็ชุด 3 ตัวครับ 536 426 ครับ ยืนโดนบ่ได้พี่น้อง เป็นปวดๆ ขาแนวใดบุ ส่วนใบนี้ครับ แนวทางของแอดนอหนูครับ แอดนอหนู ชุดเต็มครับ สามตัว 051 540 071 971 และก็ 9415 917 40 741 ครับ ไปชุดสามตัวเนาะครับเนาะ จะด้านบน และก็สองตัวล่างครับ 1771 0660 ครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดมักเกิดชอบก็เซฟข้อมูลไว้เนาะครับเนาะ ใบนี้แนวทางของแอดประกอบครับพี่น้องครับ แอดประกอบเพิ่นให้วิ่ง 9 กับ 0 สามตัว 394 798 204 508 แล้วก็ชุดสองตัว 93 94 97 98 02 04 05 08 ครับพี่น้องครับ เซฟข้อมูลไว้เด้อครับเด้อ <coughs> เบิ่งบรรยากาศไปนำครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ไปต่อกันที่แนวทางของแอดเทพครับพี่น้องครับ แนวทางของแอดเทพ สามตัวเพิ่นให้มา 974 668 ชุดสามตัวสองชุดนำกันครับพี่น้อง แล้วก็ชุดสองตัวครับ 74 68 95 เซฟข้อมูลไว้เด้อครับเด้อ ข้อมูลแนวทางของแอดเทพ ขอบคุณข้อมูลอาจารย์ครับ ไปต่อกันที่แนวทางของแอดไต้ฟ้าครับพี่น้อง แอดไต้ฟ้าอาจารย์เพิ่นให้เด่น 2 ครับ มี 21 25 26 27 28 ชุดสองตัวบนล่างครับพี่น้อง ส่วนใบนี้แนวทางของแอดปกเขียวครับ ขออนุญาตพี่น้องบ่อ่านเด้อครับเด้อ แคปหน้าจอเซฟข้อมูลไว้ครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของแอดปกเขียว ทั้งชุดแถวด้านบนกับชุดแถวด้านล่างครับ ใบนี้แนวทางของทิดหวยครับพี่น้อง ทิดหวย ในงวดที่ผ่านมาผมก็บ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับข้อมูลของทิดหวย งวดที่ผ่านมานี่ ว่ามันเห็นเข้าสามโตตรงอยู่เด้อพี่น้อง 665 ข้อมูลของทิดหวยในงวดนี้ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตบ่อ่านเด้อครับเด้อ ขออนุญาตบ่อ่านเนาะครับเนาะ ข้อมูลของทิดหวยในงวดนี้ เป็นชุดสามโตกับสองโตครับ ถ้าพี่น้องคิดมักคิดชอบแนวทางของอาจารย์เพิ่นเนาะ ก็แคปหน้าจอเซฟข้อมูลไว้เด้อครับเด้อ ข้อมูลใบนี้ครับ แนวทางของแอดพลายแก้วเนาะครับเนาะ ลืมเบลอหน้าอาจารย์เพิ่น เพิ่นให้บนวิ่ง 3 กับ 7 ครับ ล่างวิ่ง 5 กับ 7 ก็มี 307 367 สองโต 07 67 57 51 ครับ ข้อมูลของแอดพลายแก้ว ปิดท้ายกันที่แนวทางของอาจารย์สมชัย คล่องธนกิจครับพี่น้อง หลักร้อยเพิ่นให้ 098 ครับ ก็มี 26 27 28 36 37 38 46 47 48 ครับ เป็นชุดสองตัวก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ถ้าเกิดมักเกิดชอบก็พิจารณาเป็นแนวทางครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องบ่าวกระโดน ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ รักษาสุขภาพกันนำครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวกระโดนลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ